สวัสดีจ้า ว่าจะขึ้นไลฟ์รอบสอง เลยไม่ได้ขึ้น ลงคลิปก็แล้วกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้เจอกันจ้า วันนี้ขึ้นก็ไปชนลูกสาว ก็เลยขึ้นได้คุย ได้คุยนิดๆหน่อยๆ ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดปังสุดเฮง ขอบคุณ ขอบคุณพ่อกรรชัยนะคะ ขอบคุณ แม่ ลำไยสกอตแลนด์ เออ ไม่รู้ชื่อเออชื่อผิดหรือเปล่า อยู่แม่ฮักต่างประเทศอยู่สกอตแลนด์ มอบเซอร์ไพรส์ลูกสาวเซอร์ไพรส์องค์หญิงหนึ่งหมื่นบาทจ้า ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเงินหมื่นเดี๋ยวนี้หายากนะคะ ให้ให้แบบเป็นของขวัญคริสต์มาส ใครเอ่ยให้เป็นของขวัญคริสต์มาสลูกสาว จากต่างประเทศจากสกอตแลนด์นะคะ โอ้สกอตแลนด์เงินเงินมันเยอะนะ เงินมันไม่ลงอ่ะ อืม สกอตแลนด์เนี่ยมันมันมันอาจจะเป็นเงินยูโร เออ มันถึงมันมันมันไม่ลง เออ มัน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 แข็ง มันแข็งมันขึ้น แต่เงินญี่ปุ่นอ่ะ มันลงลงเยอะเลย เออแม่รันเนี่ย ตอนนี้หาเงินหมื่นนะต้องหาตั้ง หกใบต้องหาห้าใบห้าน่ะห้าหมื่นห้าหมื่นห้าพันเยนน่ะ เงินหมื่นเงินหนึ่งหมื่นนะต้องหาห้าพันห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพันเยน อืม สุดยอดมาก ปังไม่มีวันหยุด ปังจริงๆ อ้าว แล้วก็ลูกสาวกับพ่อโจก็ เชิญชวนให้เข้ากลุ่มปิดนะคะเซอร์ไพรส์อืมเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอน ทัวร์กรุงเทพคราวนี้ โอ้ย นะ ขอบคุณพ่อกรรชัยด้วย แล้วขอบคุณแม่ฮักพ่อฮักอิหลาน้อยด้วย ที่โอนเงินผ่านทางพ่อกรรชัย อืมพ่อกรรชัยก็ได้อะนะอืม ลูกสาวได้พ่อกรรชัยเอ่อเวลาเขาฝากเงิน ให้ลูกสาวน่ะ อืม ก็ผ่านทางพ่อกรรชัย ก็มีค่าขนมนิดๆหน่อยให้พ่อกรรชัยด้วย อืม ไม่หน่อยละอืม เยอะเลยล่ะ ก็ดีใจนะคะพ่อฮักแม่ฮักแล้วก็คนหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวจริงๆ วันนี้เล่นที่พัทยา อุ้ยสถานที่น่าเล่นมาก สองพี่น้องก็เดินจุงกันก็เดินกัน คลอเคลียกันค่ะ ดูของอีกคนก็ถ่ายภาพไป ถ่ายภาพไปถ่ายถ่ายถ่ายคลิปไป พี่หมอนอิง แล้วก็น้องอุ้งอิง เอออุ้งอิง น้องสาวสุดที่รัก ก็เกาะบ่าพี่ เดินดูนู่นดูนี่ อุ้ยน่ารักอะตะปุบตะปิอืมโอ้ยดูแล้วก็ชื่นใจจ้า วันนี้เล่นที่ อ่า ชลบุรีพัทยานะจ๊ะ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆ ลูกสาวก็ไปถึงก็พ่อกรรชัยก็เซอร์ไพรส์เลย ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักนะคะ จากสกอตแลนด์ อืมแม่ลำไย จากสกอตแลนด์ ไม่รู้ชื่อจำชื่อผิดหรือเปล่าอาจจะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่สกอตแลนด์นี่จำแม่นเลย เป็นของขวัญคริสต์มาสให้องค์อิง ให้องค์อิงจ้ะยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะคะไลฟ์สดเหมือนเดิมจ้ะ อืม วันนี้ก็ไปขึ้นไลฟ์ก็ไปชวนลูกสาวลูกสาวก็ขึ้นไลฟ์แล้วก็ร้องเพลง การขึ้นไลฟ์แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย ฝึกนะ ฝึกวิทยายุทธของอุ๋งอิ๋งเขาฝึกวิทยายุทธเออเขาฝึกไปด้วย แล้วก็เพื่อให้เสียง อ่า เพื่อเสียงมันมันมันคงคงคุณภาพ แล้วก็ขึ้นเวที โอ้ย เด็กตาดำดำจบวุฒิมสามเออจากกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อโอ้ย อืม ขึ้นไลฟ์เอ่อ ขึ้นเซตซาวก็ไปดูคลิป อืม ไปดูคลิป ไปดูคลิปอยู่ ก็ได้ยินเสียงลูกสาว ก็ดูหลาย ๆ คลิปได้ยินเสียงลูกสาวเล่นลอดออกมานะอืม ที่ อ่ะ ช่องใหญ่ไลฟ์อะนะช่องสาวน้อยไลฟ์อะแล้วก็กลุ่มปิดตามนี้เลยจ้ะหนึ่งวันหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งวันหนึ่งร้อยบาท แล้วก็สองวันสามวันสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท แล้วก็สามเอ่อหกวันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท ไปให้กำลังใจกันได้เลยค่ะ เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้านะจ๊ะ เออไม่รันเข้าไปเรียบร้อยแล้วละจ้ะนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะกลุ่มปิด เอ่อ ไปช่วยกันสนับสนุน อืม ไปช่วยกันสนับสนุนเยอะๆ แล้วก็มีมีมีเซอร์ไพรส์แน่นอน มีเซอร์ไพรส์เห็นลูกสาวบอกมีเซอร์ไพรส์ให้กำลังใจ เป็นอะไรที่เป็นภาพอะไรที่น่ารัก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเม้าท์มอยกันเรื่องลูกสาวนะคะ เรื่องเรื่องก่อนเออครูหมอนอิงเขาเดินเขาเขาเดินไปด้วยกัน เดินไปอ่ะดูดูดูอ่ะตลาดพัทยา อืม ดูเอ่อของกิน โอ้ยของกินเยอะ น่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ เป็นอะไรที่น่ะ เป็นอะไรที่ มันก็ดีมันไม่ซ้ำซากไม่จำเจไง เมื่อคืนซาเซิงเซาคนก็เต็มอายะนะเดี๋ยวคืนนี้แม่รันเชื่อว่ามันเต็มอายะ ไม่รู้ว่าจะมีทะเลทะเลดาวไหมคืนนี้ อืม อยากเห็นเนาะอยากเห็น อืม อยากเห็นทะเลดาว ก็ที่อ้าวผมเนี่ยมันไปตัดแล้วมันมันตัดแล้วมันชี้ดมชี้เดไงแม่รันก็เลยต้องเอากิ๊บกิ๊บนี่ติดไว้ อืม ติดไว้เพื่อไม่ให้มันชี้ดมชี้เดอืม มันสั้นไง นะ ก็ต้องทำแบบนี้ก่อน อืม แล้วก็ไปแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็ไปทำงานละ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เดี๋ยวไงเจอกันพรุ่งนี้นะคะ อ่าไลฟ์สดเวลาเดิมประมาณเที่ยง ครึ่ง อืม ประมาณเที่ยงครึ่งนี่แหละ ประมาณเที่ยงครึ่ง เที่ยงเที่ยงยี่สิบนาทีนี่แหละ ถ้าตื่นทันนะคะ ถ้าไม่ตื่นทันก็เอ่อ เอ่อบ่ายโมง เออ ประมาณนั้นแหละ มาคุยเรื่องลูกสาวมาเมาลูกสาวมามามาให้กำลังใจอุ๋งอิง เพื่อให้ลูกลูกสาวเรามีกระแสกระแสไม่ตกหล่นนะคะ อืม ใครเข้ามาก็มาให้กำลังใจกันเยอะๆ คุยเฉพาะเรื่องลูกสาวอย่างเดียวนะคะ คุยเฉพาะอุ๋งอิงจ้ะ ไม่คุยเรื่องของของคนอื่นนะคะ อืม ถ้าใครเอ่อ ไม่ใช่ไม่อยากจะพูดหรอกนะเออ เอฟ ซี เด็กๆในองค์กรสาวน้อย แต่ช่องของพี่รันนะจ๊ะยืนหนึ่งอุ๋งอิงค่ะยืนยืนหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่า ยืนหนึ่งพ่อลูกคู่บุญคู่บารมี ที่จะคุยกันที่จะคุยกันให้เกิดประโยชน์ก็เอ่อพ่อโจกับอุ๋งอิงนี่แหละนะคะใครอยากจะคุยศิลปินท่านอื่นท่านไหนก็ ไปแต่ละช่องแต่ละช่อง เออไปแต่ละช่องแต่ละช่องช่องไหนที่เขาขึ้นเชียร์เด็กคนไหนก็ให้กำลังใจเด็กๆในองค์กรสาวน้อยก็ไปเชียร์ไปไปให้กำลังใจกันได้เลยสำหรับช่องแม่รันนะจ๊ะช่องแม่รันนะจ๊ะก็จะคุยเรื่องลูกสาวจะคุยเรื่ององค์อิงซะมากกว่า จะคุยเรื่องพ่อโจซะมากกว่า ไม่อยากให้เอาศิลปินท่านอื่นมารวมด้วยนะคะ อืม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเดี๋ยวไงเจอกันเจอกันกันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักสายต่างประเทศ อ่าสกอตแลนด์เออนะคะ จากสกอตแลนด์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแม่ฮักจากสกอตแลนด์เอ่อเอ่อ แม่ลำใหญ่จากสกอตแลนด์ไม่รู้ใช่ พูดผิดก็ขอขอประทานอภัยนะคะ มอบให้องค์อิงหนึ่งหมื่นบาทเซอร์ไพรส์ค่ะ วันคริสต์มาสของขวัญคริสต์มาสจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะฝากดูคลิปด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า ปังปังจ้า